โอเคครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันนะครับกับบ้านพิวัตรนะครับที่นาซานสุราษฎร์ธานีนะครับนะพิวัตรเข้ามาลุยกี่วันได้ตอนนี้
ถ้าเริ่มสมัครวันที่18 17 18
7 8 17 18วันนี้วันที่
23
23 5วัน
5 วัน 5วัน
ได้ไหม 5วันนะครับทุกคนมาเช็ครายได้พิวัตรนะ อภิวัตรเกื้อคลังนะครับตอนนี้ก็5วันรับรายได้ไปแล้วนะครับ24,200 บาทนะนี่คือว้าวมากเลยนะครับนะ พิวัตรรู้สึกมันเบลอมั้งแป๊บเดียวเพิ่งเริ่มอันนี้คือเพิ่งมา
ก็
เริ่มสอนงานเลยวันนี้ มันเบลอมั้งครับวันนี้
ก็นั่นแหละมันเด็กครูก็บอกว่า สมัครตอนยังไม่รู้จักกันเลยแต่ว่าแล้วมันก็
อ่า
น่าจะง่ายน่าจะทำงานทำรายได้ ได้ง่าย
คือว่าเร็วไหมพี่ตอนนี้
ได้รุ่นเลย เรื่องว่า
เร็วมากนะ
ก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะมันได้มาคือ
ตอนนี้ก็คือรายได้ได้ข้าวเอาไปซื้ออุปกรณ์หรือต่อได้อะ
จ่ายคือปั๊มน้ำพอดีเลยวันนั้นปั๊มน้ำมาต้องปัดต่อประปาอะไร
คือว่าต่างเข้าเร็วเข้ารายวินาที
คือวันในสวน จ่าย
นะโอเคนะครับ
คือว่า ทำสวนก็ได้ตังค์
ปีวัดการทำสวนตอนนี้นะครับชาวสวนคนไหนที่ว่ายังมีรายได้ก็ต้องบอกว่า
ทำสวนมาทำสวน
ติดต่อมานะพิมพ์สนใจได้เลยครับโอเค